ดรซันนะครับวันนี้บริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับอจินไตยนะครับซึ่งอจินไตยเนี่ยปีนี้น่าจะปีที่สามหรือนะครับสำหรับการเรียกว่า anniversary ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับและกับกิจกรรมที่ดี วันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนงานปีใหม่แล้วก็งานฮอลโลวีนในวันเดียวกันพร้อมทั้งเป็นงานที่เรียกว่าเฉลิมฉลองและแสดงความยินดีกับทางคุณลิซ่าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ไตเติ้ล อัธวิทย์นามขัน มิสเตอร์แลนด์สเคปหนองคายนะครับ ผมก็อยากจะฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจให้ผมในการประกวดด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ลิซ่าที่จัดงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อ้อมมาทิชาเศรษฐพาธรค่ะ Miss Miss Smart Beauty International สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอขอแสดงความยินดีกับพี่ลิซ่าด้วยนะคะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ